สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับผม ไกด์สมมติว่าผมบอกว่ามีดาวดวงหนึ่งอยู่ แต่มันไม่มีแสงสว่าง และเรามองไม่เห็นมัน คุณจะเชื่อไหมครับ หลายคนบอกผมว่าไม่เชื่อ และคุณเคยเดินไปตามหาดทรายหรือเปล่าครับ แล้วเห็นรอยเท้าของใครสักคนหนึ่งที่ทิ้งไว้ เรารู้หรือเปล่าว่าใครทิ้งรอยเท้านั้นไว้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ แต่รู้ว่าเขามีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ ซึ่งดาวดวงนั้นก็คือหลุมดำนั่นเองครับ ในปี 1912 หลังจากไอน์สไตน์ได้ตีพิมพ์เรื่องราวเกี่ยวกับทฤษฎีสัมพัทธภาพออกไปทั่วโลก นำเสนอเรื่องราวที่ว่าแรงโน้มถ่วงนั้นส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมของแสง สิ่งหนึ่งที่เขายังคงปวดหัวกับทฤษฎีของตัวเองก็คือ เขารู้สึกว่ามันมีช่องโหว่อยู่ และช่องโหว่ที่ว่านั่นคือสิ่งที่นักฟิสิกส์หลายคนนั้นโต้แย้งและถกเถียงประเด็นกันอย่างเมามัน นั่นก็คือหลุมดำนั่นเองครับสำหรับใครที่ชอบคลิปสไตล์นี้กับคำถามใกล้ตัวที่เราไม่เคยเจอกันในห้องเรียน ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ในวัยแก่นักวิทยาศาสตร์ระดับตำนานแห่งยุค หลุมดำ ตามความคิดของไอน์สไตน์นั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีวันเกิดขึ้นและเป็นไปได้เลย ไม่มีทางที่จะมีวัตถุขนาดเบ้อเร่อในเอกภพที่มีแรงโน้มถ่วงเป็นอนันต์ได้ ไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นเหมือนจุดดำๆที่มองไม่เห็น เพราะไม่มีแสงสว่างสามารถหลุดลอดออกมาจากหลุมนั้นได้ ในช่วงตลอดเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์ได้สร้างทฤษฎีขึ้น เพื่อทำนายและอธิบายธรรมชาติในบรรดาทฤษฎีทั้งหมดนั้น ที่น่ามหัศจรรย์ที่สุดก็คงจะเป็นคำทำนายการมีอยู่ของวัตถุลึกลับ ที่รู้จักกันในนามของหลุมดำ หลุมดำครับ คือหลุมในอวกาศที่เป็นสุสานของทุกๆสิ่ง ที่หลงเข้าไปใกล้รัศมีแรงโน้มถ่วงของมัน ไม่มีสิ่งใดในจักรวาลนี้ที่จะหนีพ้นแรงดึงดูดมหาศาลของมันได้ แม้แต่แสงสว่าง คำเล่าขานเกี่ยวกับเรื่องราวอันมหัศจรรย์ของหลุมดำทำให้ผู้คนทั่วไปยากที่จะเชื่อว่ามันมีอยู่จริงในธรรมชาติ ส่วนใหญ่มักเชื่อว่ามันเป็นเพียงนิยายวิทยาศาสตร์ และเป็นจินตนาการที่ไม่มีวันเป็นจริง แต่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างพากันเชื่อมั่นว่าหลุมดำมีอยู่จริง ไม่ใช่เป็นเพียงสมการทางคณิตศาสตร์ ยิ่งไปกว่านั้น มันยังอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่หลายๆ คนคิดคำทำนายจากทฤษฎีฟิสิกส์ขั้นสูงทำนายว่าหลุมดำไม่ได้เป็นเพียงแค่ดาวยักษ์สีดำที่คอยจ้องจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้าใกล้เท่านั้น แต่ยังมีหลุมดำขนาดจิ๋วที่เล็กจนสามารถซ่อนอยู่ในวัตถุต่างๆในโลกของเราได้ หรือแม้กระทั่งอยู่ในตัวของคุณเอง มาทำความรู้จักกับหลุมดำกันหน่อยครับ ดาวที่จะกลายเป็นหลุมดำนั่นคือดาวฤกษ์หรือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง เช่น ดวงอาทิตย์ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นก๊าซร้อนๆที่ลอยเคว้งคว้างอยู่ในอวกาศ โดยมีไฮโดรเจน และฮีเลียมเป็นองค์ประกอบหลักของพลังงานที่เราได้รับจากดวงอาทิตย์นั้นทำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ในแกนกลางของดาว และปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่ว่านี้เอง นอกจากจะให้แสงสว่างแล้ว ก็ยังทำให้เกิดแรงดันมหาศาลภายในดาว ซึ่งจะทำหน้าที่พยุงไม่ให้ดาวทั้งดวงเกิดการยุบตัวลง เพราะว่าตามธรรมชาติแล้ว วัตถุทุกชนิดจะมีแรงดึงดูดระหว่างกัน แรงดึงดูดนี้ขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุนั้นๆ ยิ่งมีมวลมาก แรงก็จะยิ่งมาก ดวงดาวต่างๆ ที่เราเห็นบนท้องฟ้านั้น มีมวลมากมายมหาศาล ซึ่งถ้าหากไม่มีแรงต้านจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ดวงดาวทั้งดวงย่อมยุบตัวลงเหลือขนาดเพียงนิดเดียวครับ ท้ายที่สุดแล้วหากเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ที่มีอยู่ถูกเผาไปจนหมดสิ้น ดาวก็จะเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงที่เรียกว่าซูเปอร์โนวาผิวนอกของดาวจะระเบิดตัวกระจายอยู่รอบๆ ส่วนแกนกลางของดาวก็จะยุบตัวลงอย่างรวดเร็ว การยุบตัวนี้อาจทำให้ดาวกลายเป็นสภาพดาวแคระขาว ดาวนิวตรอน หรือหลุมดำ จะสังเกตเห็นได้ว่าหลุมดำนั้นจะมีแสงหรือวงแหวนอยู่รอบๆ เราจะเรียกมันว่า Event Horizon ครับ และถ้าเราหลุดเข้าไปเกินวงแหวนของมันแล้วล่ะก็บอกได้เลยครับว่าเราหมดสิทธิ์ที่จะกลับออกมาคำถามก็คือถ้าเราเกิดตกลงไปเกินกว่าจุดที่เรียกว่าไปไม่กลับแล้วจะเป็นยังไง ตามทฤษฎีแล้วภายในหลุมดำนั้นจะเกิดแรงดึงดูดเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล โดยเฉพาะที่จุดศูนย์กลางของมัน แล้วก็เราก็ทำนายไว้อีกว่าแรงดึงดูดของมันมากมายจนไม่สามารถวัดได้ หรือที่เรียกได้ว่ามีค่าเป็นอนันต์เลยทีเดียว ซึ่งหลายคนก็คงนึกไม่ออกว่าระดับมากมายเป็นอนันต์นี้มันมากขนาดไหนกันแน่ ก็จะสังเกตได้จากแสงที่อยู่รอบๆตัวมันเป็นวงแหวนนั่นแหละครับ ขนาดความเร็วระดับแสงยังไม่สามารถหลุดออกมาได้เลย และภาษาอะไรกับมนุษย์อย่างเรา เราไม่ได้มีความเร็วเหนือแสงเลยด้วยซ้ำตัวเราก็คงยืดกลายเป็นสปาเกตตี้เลยแหละครับ หลุมดำนั้นในสายตาของเราก็คือความมืด เราไม่มีทางมองเห็นอะไรในหลุมดำ เพราะมันมีพลังในการดูดแสงเข้าไป ดังนั้นเราไม่มีทางเลยที่จะสังเกตได้ว่าข้างในมีอะไร ซึ่งล่าสุดก็มีทฤษฎีหนึ่งผุดขึ้นมาครับ ว่าหลุมดำนั้นไม่ใช่หลุม แต่มันคือดาว อันที่จริงแล้วการคิดว่าหลุมดำเป็นดาวนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะชื่อแรกของมันตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 ก็คือดาวแห่งความมืด แต่อย่างที่บอกข้อเท็จจริงของเราคือมันเป็นหลุมที่มืดมิดไปหมด เราเลยเรียกมันว่าหลุม นักฟิสิกส์เชื่อว่าตรงกลางของหลุมนั้นมีจุดเล็กๆที่เรียกว่าภาวะเอกฐาน ซึ่งเป็นต้นตอของแรงดึงดูดทั้งหมด และภาวะเอกฐานดังกล่าวก็คือวัตถุที่แรงดึงดูดสูง ระดับที่เรียกว่ามันสามารถดูดตัวเองเข้าไปได้เลย ปัญหาก็คือไอ้สิ่งที่ว่านี้ดูจะผิดกฎฟิสิกส์ไปสักเล็กน้อย เพราะมันจะเป็นไปได้อย่างไร ที่ว่าวัตถุใดๆจะสามารถดูดตัวเองเข้าไปจนกลายเป็นจุดเล็กๆได้ แต่คำอธิบายนี้ก็ยังเป็นไปได้ เพราะหลุมดำนั้นโดยนิยามแล้วคือพื้นที่ที่กฎฟิสิกส์แบบปกตินั้นหยุดทำงานไปซะทั้งหมด ดังนั้นจะบอกว่าอะไรที่อยู่ในหลุมดำนั้นไม่ได้เป็นไปตามกฎฟิสิกส์มันก็เป็นไปได้ครับ ซึ่งฟังแล้วมันก็จะงงๆนิดนึงครับ แล้วก็ทีนี้ก็จะมีคำอธิบายใหม่ว่าในความมืดนั้นจริงๆแล้วมันไม่ใช่ภาวะเอกฐานแบบที่ว่ากันหรอก จริงๆตรงกลางมันคือดาวต่างหาก หรือพูดง่ายๆก็คือการกลับไปหาคำอธิบายของหลุมดำในศตวรรษที่ 18 ในแบบที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นคำอธิบายนี้แน่นอนว่าซับซ้อน แต่จะอธิบายแบบง่ายๆ เป็นภาษาชาวบ้านกันแล้วกันครับ หลุมดำนั้นอาจจะไม่ใช่หลุม แต่เป็นดาวที่มีแรงดึงดูดสูงมากๆ และมีความสามารถในการแผ่สิ่งที่เรียกว่าสสารมืดออกมา และก็เป็นไปได้ว่าอาจเป็นที่มาของคลื่นวิทยุประหลาดๆที่ทั่วโลกจับได้ด้วย ซึ่งคำอธิบายนี้ก็น่าสนใจยิ่งขึ้น เพราะมันอธิบายหลุมดำไม่ใช่ในฐานะสิ่งที่ดูดสิ่งต่างๆเข้าไปเท่านั้น แแต่ยังอยู่ในฐานะสิ่งที่ปล่อยของบางอย่างออกมาด้วย ถ้าเป็นจริงแล้วปรากฏการณ์ประหลาดๆในอวกาศก็จะมีคำอธิบายที่เหมาะเจาะขึ้นมาในทันที เพราะทุกวันนี้แม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะบอกว่ามวลกว่า 80% ของทั้งจักรวาลคือสสารมืด แต่ก็ยังไม่มีคำอธิบายว่าสสารที่ว่านี้มาจากที่ไหน สุดท้ายท้ายที่สุดแล้ว หลุมดำอาจจะเป็นหลุมธรรมดาที่ดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไป หรืออาจจะเป็นประตูมิติพาเราวาร์ปไปที่ไหนก็ได้ในจักรวาล หรือมันอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่เหนือกว่าจินตนาการของเราครับ ที่สุดแล้วเราก็ยังไม่แน่ใจอยู่ดีครับ ว่าอะไรอยู่ในหลุมดำกันแน่ และมันมีไว้เพื่อจุดประสงค์อะไร ถ้าใครชอบคลิปสไตล์นี้กับคำถามใกล้ตัวที่เราไม่เคยเจอกันในห้องเรียน ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ